วันนี้มาอยู่ที่ลาดพร้าวกับแบงค์ร้อยของเรา มีไตเติ้ลรายการแล้วเห็นไหม อยู่หน้าธนาคารออมสิน ตรงนี้จะเป็นลาดพร้าวแถวแถวลาดพร้าวซอย1มันมีร้านเด็ดอยู่ อันนี้ก็เป็นชื่อร้าน ร้านนครรสเด็ด เนี่ยอยู่หน้าธนาคารออมสินเลย เดี๋ยวพามากินของเด็ด วันนี้อาจจะร้านก็ไม่ได้หรูมากมาย แต่ว่ายังอยู่ในคอนเซปต์100ของเรากันอยู่ ก็ไม่รู้หรูของใครหรือเปล่าแต่หรูของเราล่ะเนี่ยเดี๋ยวจะให้กินเดี๋ยวให้ดูเมนูที่เรากิน เข้ามานั่งละนี่มีตำรวจมาช่วยดูแลการจอดรถด้วยดีใจมากเลย ดูเมนูก่อน มีต้มยำน้ำข้นน้ำใส ร้านนครเนี่ยเขาจะมีไม่รู้นครไหนนะนครปฐมนครพนมนคร อะไรไม่รู้นครไหนเขาจะมีเมนูหลายอย่างมีก๋วยเตี๋ยวมีตามสั่งข้าวมันไก่มี สารพัดอย่างแต่ว่าเด็ดของเราเนี่ยคือนี้ต้มเล้ง นี่เล้งชุดนี้ รู้สึกจะ65 บาทนะก็คืออยู่ใน100นี่แหละ นี่ไง เป็นกระดูก3ชิ้น เล้งร้านนี้เนี่ยเป็นเล้งสุดหรูเพราะว่าเนื้อแน่นๆไม่ได้เป็นแบบเล้งที่เป็นกระดูกอย่างเดียว ร้านนี้อร่อยหลายอย่างนะก๋วยเตี๋ยว ต้มยำเย็นตาโฟอะไรเงี้ยอร่อยแต่ว่าเมนูเด็ดที่เราเชียร์เลยก็คือว่า เล้งอยู่แถวซอย1นะลาดพร้าวซอย1ไปลองหาดูแล้วกัน ร้านก็จะเปิดอันนี้นี่ให้ดูนี่อันเบลเลอร์เนี่ยเนื้อทั้งนั้น ร้านเนี่ยไม่แน่ใจว่าเปิดกี่โมงแต่มื้อที่กินได้ก็จะเป็นมื้อเที่ยงไปจนถึงสัก3 ทุ่มเนี่ย3 ทุ่มยังกินได้อยู่แต่ว่าถ้ามาดึกมากเล้งก็จะไม่มี แบบว่าหมดอะนะ ถ้ามื้อที่ชัวร์สุดก็ เที่ยงเที่ยงหรือเย็นๆเนี่ยยังกินได้อยู่ดึกไปก็จะอดนี่ไงดูเนื้อ แล้วก็เปื่อยมากเปื่อยล่อนเลย ล่อนกระดูกเลยแหละ อร่อยมากเป็นมื้อสุดหรูของเรารสชาติดีมาก แต่เสียดายร้านก็จะร้อนไปนิดนึง ร้านเขาก็จะไม่มีแอร์นะนั่งกินร้อนๆได้เลย นี่ร้อนทั้งชามทั้งอากาศเลยแหละ แล้วก็ร้อนใจด้วยเพราะว่ามีพี่ตำรวจมาคอยดูแลเรื่องการจอดรถให้ต้องสบายใจสิ กินซิ่งๆเลย แป๊บเดียวหมด ใครชอบแทะเล้งนะสนุกมากจริงๆอันนี้ให้ดูผลงาน เราแทะแบบว่าเกลี้ยง ดูนิ้วเปื่อยเลยแหละ นิ้วเปื่อยเลย หมดเกลี้ยง อร่อยจริงแนะนำนะมาลองกันได้ไปก่อนละเดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้วก็ใครอยากให้ร้อยอย่างหรูพาไปกินอะไรคอมเมนต์กันไว้ได้นะ เดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วก็ไปก่อนละ บ๊ายบายก่อนแล้วนะ